สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับในวันนี้จะมารีวิวเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัว Track Camera นะครับเป็นเหมือนล้อ dolly ให้กับกล้องอ่ะทุกคนแต่ว่าเป็นอันเล็กๆนะครับผมหน้าตาก็คือจะเป็นแบบนี้ชะแดมนี่เป็นล้อแบบนี้เลยนะครับ อ่าโอ้โหหนักเหมือนกันเอ้ยมีน้ำหนักดีเหมือนกันนะมีน้ำหนักดีนะครับตัวล้อเป็นซิลิโคนนะครับแต่ว่าไม่ได้นิ่มนะเออแข็งๆหน่อยไม่ได้นิ่มนะครับลูกปงลูกปืนอะไรเงียบดีนะเงียบนะครับเงียบเงียบจะได้อยู่ตัวนี้สามารถที่จะปรับเลี้ยวได้สำหรับเวลาที่เราต้องการให้มันหมุนเป็นวงกลมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนอันนี้ก็ให้อะไรมาอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอ๋อไว้สำหรับเวลาใส่กับตรงนี้ติดกล้องอ่ะเอาไว้ติดกล้องนะครับติดไอ้พวกตัวใส่กับกล้องอ่ะเออมันใส่ตรงนี้ได้เลยนะเอากล้องติดตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าเราใส่ Magic Arm เพิ่มก็ได้ผมสั่งมาพร้อมกับตัว Magic Arm นะครับบอกราคาเลยตัวเนี้ยชุดเนี้ยลดเนี่ยร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยนะครับดูดีนะผมว่าดูเฮ้ยโอเคดีนะดูแบบเออ work เว้ย อ่ะผมเอามาพร้อมกับ Magic Arm ก็นี่จะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้เป็นรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับก็คือจะเป็นเซตจะเป็นชุดนี้นะ จะเป็นชุดชุดนี้นะครับแยกกันอันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่งร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับไม่ถึงสองร้อย นี่อันนี้เอาไว้ขาเป็นแบบที่หนีบนะครับบางทีเขาก็เป็นหนีบกับแบบขาตั้งกล้องอะไรแบบนี้นะอ่าอันนี้ประสงค์ไปก็ไปหาที่หนีบอุ้ยแข็งอุปกรณ์ดูแข็งแรงดีนะครับนี่มาแล้วนี่ก็จะเป็นตัวขาก็หมุนตรงนี้เพื่อปรับได้นะครับอ่าปึ๊บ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 ได้ล็อกที่ต้องการแล้วก็อันนี้ อ๋อตรงนี้เป็นแบบหัวบอลนะครับผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะจะเอามาลองเทสดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้ยึดกับส่วนตรงนี้ได้อันนี้น่าจะยึดกับกล้องนะครับอันนี้น่าจะไปยึดกับตัวฐานมันมากกว่าตรงเพราะว่าตรงนี้มันถอดได้หมดเลยเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นตัวอะแดปเตอร์แบบหลายชิ้นเลยนะครับแต่ว่าถามว่าเอาไปเสียบกับตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอ๋อนี่ใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้แล้วก็เอาไปตั้งแบบนี้ก็ได้แล้วก็เอาตัวนี้ขันเข้าไปเพื่อที่จะไปยึดอีกทีหนึ่งก็ได้โอ้เนี่ยมันมีหลาย step มากนะครับอ่าส่วนอันนี้ก็คือใช้เป็นที่หนีบแต่ว่านี่รูน่าจะใส่อยู่ตรงนี้นะนี่เกลียวนี้มาใส่ตรงนี้ได้นะครับก็จะล็อกเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็เอาไปล็อกกับบาร์พวกอะไรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นยื่นออกมาแบบนี้อ่าอย่างตัวนี้นะทุกคนมันก็มันใช้งานค่อนข้างง่ายและสะดวกมากเลยนะครับพอเราปรับเข้าที่เข้าทางอะไรให้มันได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่าหมุนปรับมุมปรับองศาอะไรได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือมันจะเป็นมันจะล็อกที่หัวนี้หัวเดียวนะครับสมมุติว่าอย่างหัวพวกนี้อ่าปรับไว้ตรงนี้อ่าตอนตอนนี้ถ้าเกิดเราเราคลายตรงนี้ให้มันหลวมๆออกมาก่อนนะครับมันก็จะปรับได้หมดเลยทุกส่วนนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะแล้วก็ปรับตัวแกนตรงหัวบอลตรงนี้ได้หมดนะครับพอเราได้ที่แล้วเนี่ยปุ๊บเราก็หมุนตัวนี้ล็อกเลยล็อกตัวนี้ปุ๊บคือมันล็อกที่มุมจุดนี้จุดเดียวนะครับมันจะล็อกทั้งหมดนี้เลยเนี่ยแน่นหมดแล้วอ่าพวกนี้จะคือจะแน่นหมดเลยนะทุกคนล็อกที่จุดนี้จุดเดียวแน่นหมดทุกทุกมุมเลยนะครับเราอาจจะใช้การคลายออกมานิดหน่อยก็ได้เพื่อที่จะปรับมุมได้มันจะหมุนหมุนอะไรได้หมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาตรงนี้ได้หมดเออแต่ว่าพอเราล็อกแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกแน่นหมดเลยทุกคนอ่าล็อกแน่นทุกจุดเลยนะ ล็อกแน่นทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวจะ test ตัวนี้ให้ดูก่อนอ่าการใช้งานของตัวเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมันง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นล้อธรรมดาแล้วก็มีรูให้ใส่ตำแหน่งของใส่ตัวหัวที่ใส่เอาไว้จับโทรศัพท์หรือว่าจับกล้องก็ได้นะครับ ถ้าจับโทรศัพท์ก็ใช้พวกหัวพวกอย่างนี้นะครับ ที่มันมีรูสำหรับใส่กับน็อตพวกนี้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วเราก็บิดตรงนี้เอาแต่วางตรงไหนวางตรงหัวนี้ก็ได้หรือว่าวางตรงกลางก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ถ้าใส่เป็นรุ่นนี้ก็ได้ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาโทรศัพท์มาใส่นี่ได้แล้วแค่นี้เองนะครับเพราะนั้นเวลาถ่ายเนี่ยมันก็จะได้มุมเนี่ยที่เป็น dolly ซ้ายขวาแบบนี้โดยที่มันจะนิ่งมากๆทุกคนอ่ามันจะนิ่งนะครับเวลาเราถ่าย pan สินค้าไปออกมาไปมุมแบบนี้อ่าน้ำก็จะได้มุมนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ใครไม่มีก็ใช้เป็นรุ่นใช้เป็นรุ่นนี้ก็ได้เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับก็ใส่เข้าไปเลยใช้ตัวนี้ก็จะสะดวกหน่อยเนี่ยใส่เข้าไปตัวนี้มันก็จะเป็นสปริงธรรมดาใช่ไหมก็ปุ๊บเข้าไปแบบนี้อ่าเนี่ยนะครับทั้งสองอันคือเนี่ยด้วยความที่กล้องมันอยู่ด้านบนนะเพราะนั้นถ่ายแล้วมันไม่โดนล้อนะ เดี๋ยวดูมุมกล้องนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยมุมกล้องมันจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาถ่ายเออมันก็จะได้มุมกล้องที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะมันจะเท่ๆหน่อยจะเป็นมุมแพนธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบไปดูด้วยนะอันนี้คือมามาใส่ตำแหน่งให้ดูก่อนแล้วถ้าหากว่าใครใช้กับพวกกล้อง DSLR นะครับหรือว่ากล้อง mirrorless ก็ได้นะครับก็จะต้องใช้เป็นแบบหัวบอลพวกนี้ใช่ไหมอ่าครับใช้เป็นหัวบอลแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปใส่กับกล้องใช่ไหมครับแล้วก็เอาหัวอันนี้มาใส่กับกับอันนี้ได้เลยเนี่ยใส่แทนอันเนี้ยหรือว่าใส่ตรงรูตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หมุนเข้าไปเนี่ยมันก็ยึดกับรูอันเนี้ยแน่นเลยนะครับแล้วก็เอากล้อง DSLR หรือว่ากล้อง mirrorless มาใส่ทางด้านบนนี้นะครับใส่เข้าไปแทนตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับเนี่ยมันมันได้มุมมุมมันแปลกตรงไหนใช่ไหมมุมก็คือจะได้มุมกล้องที่มันจะแบบแปลกตาหน่อยนึงนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับคลิปเราได้นะเวลาถ่ายเป็นแบบเป็น insert อ่าพวกแบบผลิตภัณฑ์อะไรแบบเนี้ยนะครับเท่ๆคือมันจะได้เป็นมุมกล้องแบบนี้ใช่ไหมอันหนึ่งนะครับคือมันคือมันจะได้เป็นมุมแบบตรงๆอย่างนี้ได้อันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มุมที่แบบหมุนเนี่ยเราก็เนี่ยเราก็ทำล้อให้มันหมุนแบบเนี้ยทุกคนแล้วมันก็จะอ่าหมุนรอบสินค้าเราไปนะเออเท่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเนี่ยถ่ายแบบหมุนรอบสินค้าได้ใช้มือถือหรือใช้ DSLR ก็ได้อ่ามันก็จะได้มุมกล้องที่แปลกๆนะครับหรือว่าแบบถ้าเกิดว่าหันหน้าไปด้านนี้สมมติว่าหันหน้าออกไปด้านเนี้ยเราก็จะได้มุมที่มันเป็นแบบมุมตรงมุมมุม zoom in zoom out เข้าหาสินค้าเนี่ยเขียนไป เนี่ยอ่าเขียนเข้าเขียนออกนะครับมันก็จะได้มุมที่เป็น zoom in zoom out เข้าหาตัวสินค้าได้นะครับถ่ายแล้วมันก็สวยดีคือได้ได้เพิ่มแตกช็อตแตกมุมกล้องออกมาได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วตัวต่อไปก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลอง test อันนี้ดูเนี่ยคือก็เอามาใช้ประกอบกันได้นะก็คือเอาตัวขาเนี่ยมาใส่กับตัวล้อ dolly ตัวนี้ก็ได้มันก็มุมกล้องก็จะสูงขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับก็แล้วอันนี้ก็คือแล้วแต่จะดีไซน์แล้วแต่จะออกแบบมุมกล้องกันนะครับตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไว้ก็คือแค่หมุนออกมาแค่นั้นเองมันก็จะอ่อนตัวหมดทุกอย่างแล้วทุกมุมจะหมุนจะปรับได้หมดนะครับผมก็จะเอามาใส่กับตัวนี้ถ้าถ้าจะใส่กับตัวเดือยอันเดิมเขามันก็ต้องใช้อ่าอันนี้ใช้อันนี้ชุดอันนี้ขึ้นมาเพิ่มอันหนึ่งนะครับเขาจะให้มาเราก็ใส่เข้าไปก่อนปึ๊บอ่าแล้วก็เอามาใส่กับตัวนี้อ่าแค่นี้เองทุกคนนี่แค่นี้เองอ่ะได้ ขาได้นี่เพิ่มแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็เอา ขาจับโทรศัพท์มาใส่ก็ได้นะครับนี่แค่นี้อันนี้หมุนได้อะตั้งขึ้นแบบนี้มันคือคือ Magic Arm เนี่ยมันปรับสวิงปรับได้หลายมุมมากนะครับเราก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปเลยอ่ะแล้วก็ปรับหามุมไม่ได้มุมที่ต้องการนะครับสมมุติว่าลักษณะของแบบเป็นมุมก้มอย่างนี้เข้าไปที่สินค้านะพอได้มุมแล้วเราก็ล็อกเลยหมุนล็อกตรงนี้นะครับอ่าเราก็หมุนล็อกตรงนี้ให้แน่นปุ๊บแค่นี้เองแน่นแล้วเนี่ยนะครับส่วนด้านนี้ถ้ายังหลวมอยู่ก็ขันเข้าไปใหม่ให้มันแน่นนี่นะปรับปรับมุมเอานี้ให้เรียบร้อยแล้วคือระยะตรงเนี้ยก้านไอตัว Magic Arm ตัวเนี้ยมันแข็งแน่นหมดแล้วเพราะว่าเราล็อกที่ตัวนี้แล้วนะครับถ้ามุมตรงนี้ยังหมุนได้อยู่ก็ลองมาหมุนตัวล่างนี้นะครับให้มันแน่นนี่แค่นี้เองแค่นี้เราก็ได้มุมที่เป็นแบบไหลเข้าไปหา นะครับได้ซีนที่แบบว่าไหลเข้าไปแบบนี้แล้วอ่าหรือว่าจะเลี้ยวก็ได้นะครับแล้วแต่แต่แล้วแต่จะเล่น เลี้ยวเข้าไปนะครับเลี้ยวเข้าไปหาสินค้า ปึ๊บอ่าโอ้โหนะมัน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 ให้ตัวมันได้ซีนได้มุมกล้องที่มันแปลกตาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วทีนี้ในตัวของไอตัว Magic Arm เขาเนี่ยนะครับเราก็บางทีนะอย่างบางช็อตเนี่ยที่มันจะต้องถ่ายสองอันผมบางครั้งก็คือต้องถ่ายพร้อมกันทั้งมือถือทั้งตัวของกล้องด้วยนะครับก็ทุกวันนี้ใช้ใช้เป็นโซนี่อยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยด้วยเนี่ยนะครับอ่าบางครั้งถ่ายต้องถ่ายคู่อ่ะนะครับเอาเสียงเก็บเฉพาะเสียงกับเก็บภาพแยกกันอ่ะใส่อันนี้ใส่ที่ใส่ที่มือถือก็ใส่ไว้ก่อนอ่ะแล้วก็เอาผมก็จะเอาอันนี้ไปหนีบกับขาตั้งกล้องอีกทีหนึ่งนะครับโอ้มันก็จะได้ก็จะได้ถ่ายสองอันพร้อมกันเลยนะครับอันนี้ไปหนีบกับขาตั้งกล้องไว้ปุ๊บแล้วก็ใส่กับมือถือถ่ายทั้งกล้องแล้วก็ถ่ายอันนี้ไปพร้อมกันได้เลยนะครับหรือว่ามุมมีความจำเป็นที่จะต้องไปบางจุดเอาขาตั้งกล้องใส่ไม่ได้นะครับก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยหนีบตามเสาหรือว่าตามจุดตามข้ออะไรต่างๆที่มันพอจะหนีบได้อะเออแล้วเราก็ถ่ายจากมุมสูงมั่งมุมเงยมุมหนีบกับเสานะแล้วก็นั่งพูดเอานะครับแบบเนี้ยแล้วแต่แล้วก็บางคนก็คือใช้ไปแบบ top view ก็ได้มีคานมีอะไรกั้นอยู่เนี้ยแล้วก็เอาโทรศัพท์ถ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับถ่ายเป็นแบบ top view หรือว่าหนีบตามเอาไปหนีบกับจุดมุมที่ต้องการหนีบได้เลยนะครับเออประมาณนี้แล้วกันนะครับมารีวิวสั้นๆกันให้ดูประมาณนี้ว่ามันก็เพิ่มความอเนกประสงค์ขึ้นมาให้อีกมุมหนึ่งได้แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มความแปลกตานะครับได้แปลกตาได้มุมกล้องใหม่แปลกๆขึ้นมานะเดี๋ยวใช้ล้อตัวนี้เป็นล้อ dolly ก็ก็น่ารักดีเท่ดีนะครับผมผมใช้หลายงานแล้วนะครับตัว Magic Arm ก็เหมือนกันใช้หลายงานแล้วนะครับคือต้องการให้มันได้มุมกล้องที่มันลึกเข้าไปอีกหน่อยนึงอ่ะมันก็ใช้ตรงนี้เพิ่มเข้าไปได้เพราะตัวนี้มันผมได้ผมเอาตัวสิบเอ็ดนิ้วมาจะยาวขึ้นมาหน่อยมันจะมีตัวเป็นรุ่นเจ็ดนิ้วก็มีสิบเอ็ดนิ้วก็มีแล้วก็ยาวกว่านี้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับก็อันนี้เขาเขาขายแยกกันมันไม่ได้มาเป็นชุดนะผมซื้อแยกกันมานะครับไอตัวล้อนี้ก็ชุดหนึ่งแล้วก็ตัว Magic Arm นี้ก็อีกอันหนึ่งมันอันละอันละร้อยกว่าบาทอะทั้งสองอย่างอะนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมใครอยากจะได้มุมกล้องแปลกๆดีไซน์มุมกล้องดีไซน์ซีนภาพใหม่ๆนะครับเป็นภาพเน้นเป็นเป็นงานวิดีโอนะนะครับก็เป็นอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆที่มันราคาไม่แพงซื้อติดเอาไว้ได้นะครับเผื่อจำเป็นต้องใช้ถ่ายผมว่าเอามาเน้นถ่าย object ถ่ายวัตถุถ่ายสินค้าน่ะดีนะครับถ่ายเก็บเป็น insert เอาไว้แบบเวลาที่เราพูดไปแล้วก็แบบถ่ายเก็บ insert จัดไฟสวยๆหน่อยเออมันมันก็ดูดีขึ้นนะเอองานมันก็ดูดูมีอะไรขึ้นมานิดหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ